สวัสดีครับ สบายดีครับ สวัสดีครับทั้งพี่น้องสปป.แล้ว ทั้ง FC ทั้งเมืองไทยครับ ตอนนี้เครื่องนวดฟงวินนะครับ ก็รูปแบบขนาด3ฟุตนะครับ ตัวนี้จะมีรูปแบบที่ว่ามันเป็นหมุนขวาใส่เครื่องสูบเดียวนะครับ มีข้อลาก นะครับกำลังลำเลียงครับ ลำเลียงเพื่อขึ้นรถขนส่งนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรถเคนนะครับ รถเคนนะครับมา ขึ้นของนะครับ ก็ ไปส่ง ทั้ง ลูกค้าที่ท่านได้สั่งไว้นะครับว่าเพราะว่าท่านสั่งหลายตัวนะครับเอาไปส่งลูกค้าที่เดียว นะครับ ก็ให้ความมั่นใจได้เลยครับว่า รูปแบบในการผลิตเนี่ยผลิตจริงครับ แล้วก็ในการแต่งงานได้จริงๆนะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กไม้ในการประกอบนะครับรูปแบบขนาด3ฟุตนะครับความยาวห้องนวดนะครับก็อยู่ในเกณฑ์เดี๋ยวผมจะเช็คให้เบิ่งเลยครับ เนี่ยครับ นะครับเฮาวัดเอาภายในห้องนวดครับ เนี่ยครับ3ฟุต 3F นะครับเนี่ยครับยันพอดีเห็นไหมครับ รูปแบบต่างๆก็เป็นสเปคมาตรฐาน ตัวนี้มันจะเป็น รูปแบบ หมุนซ้ายนะครับมีหมุนซ้ายกับหมุนขวานะครับตัวนี้จะเป็นเทเลอร์ต่อท้ายแทรกเตอร์นะครับ ตัวนั้นจะเป็น รูปแบบหมุนขวาเพื่อ จะเอา ต่อท้าย อันนี้ก็รถไถเดินตามนะครับ รถไถเดินตามเพื่อทำการลากจูงนะครับ ก็ นะครับกำลังเบิ่งว่า หาตัวนี้จะขึ้นเบิดบ่นะครับ กำลังพิจารณาเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะครับ ก็ ให้ความมั่นใจลูกค้าครับ เนี่ยครับทุกอย่างก็คือระบบสายพุ่งสายพานอะไรทำให้รูปแบบต่างๆนี่ก็คือของจริงครับแล้วก็เฮ็ดกันเอาดีๆชัวร์ๆนะครับ เตรียมยกขึ้นแล้วครับ ก็
ไม่ตรงรูไหนไม่รู้ รูที่รอกันอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่ามันสิไปเบิดบ่หาตัวนะครับ จริงๆ4ตัวมันได้อยู่ครับ4ตัวบ่มีปัญหา แต่ว่าหาตัวนี่ บ่มั่นใจครับว่ามันสิไปได้บ่
ได้5ตัวเหรอ
อ่ะ บ่ได้เอาไปแบบเนี้ยสี่ตัวรถเดี๋ยวบ่ต้อง นะครับตั้งแต่จะไปได้แค่สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลากตามไป เอาตัวนี้ลากตามไปก็ได้ไม่เป็นไร เหมือนกันเอาตัวนั้นขึ้นเลย ฮะ ไม่รู้ ผ้าคลุมเขามีมาไม่มี เราก็ไม่มีผ้า มันสแลมดึงเหรอ
ไม่รู้ ผมจะตกก็ตกก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตัวก็ไม่เป็นไร นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับคลิปนี้ก็อธิบายให้ถึงการขนส่งของฟงบินนะครับ เพื่อส่งลูกค้าในจำนวนที่มันมีปริมาณหลายๆเลยไปลงหม่องเดียวนะครับ ก็ให้ความมั่นใจครับว่าสินค้านี่คือ คุณภาพมาตรฐาน 100% ครับ นะครับหากสนใจก็โทรมาเด้อครับขอบคุณครับ